กลับตัวขึ้นครับ เพื่อนๆนะครับดังนั้นพอเรารู้สองจุดนี้มันก็เป็นจุดให้เราเข้าคำสั่งในการเทรดเพื่อนๆนะครับยกตัวอย่างเพื่อนๆดูตรงนี้นะ นี่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ จุดนี้เห็นไหมครับ จุดนี้เห็นไหมครับถ้าเรามาดูกราฟนะฮะ เป็นจุดที่ราคาขึ้นมาสูงสุดเห็นไหมครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการย่อตัวลงมา เห็นไหมครับ ย่อตัวลงมาเห็นไหมครับ อยู่ภายในเส้นเจ็ดสิบห้านี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนะฮะ เห็นไหมครับ พอเราได้จุดพวกนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เราออกคำสั่งครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะเทรดสวนตลาดเนาะว่าขึ้นไปสุดหรือยังนะครับ เราก็สามารถเทรด พอเราเห็นว่าเส้นกราฟเนี่ยทะลุเส้นเจ็ดสิบห้าเราก็สามารถเข้า sell ได้เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวกราฟก็จะมีการปรับตัวลดลงมานะครับ ในทางกลับกันถ้าเพื่อนๆจะเข้า buy ล่ะนะฮะ เข้า buy เราก็ต้องรอครับเพื่อนๆรออะไรเดี๋ยวผมย่อกราฟนิดนึงนะฮะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆจุดตรงนี้เลยเห็นไหมฮะถ้าจะเข้า buy ได้อย่างปลอดภัยก็คือรอให้ เส้นสัญญาณสีฟ้าเนี่ยทะลุเส้นยี่สิบห้านะครับก็จะตรงกับตัวกราฟตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เป็นจุดต่ำสุดนะฮะสุดท้ายก็ขึ้นนะครับหรือจุดนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆ เส้นแตะยี่สิบห้าก็จะเป็นจุดตรงนี้เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วกราฟก็กลับตัวขึ้น เป็นจุดให้เราเข้า buy ครับเพื่อนๆนะครับ อันเนี้ย ถ้าใช้ใน time frame ห้านาทีขึ้นไปนะครับค่อนข้างจะแม่นครับเพื่อนๆนะครับลองย่อกราฟดูเรื่อยๆก็ได้ครับ ลองย่อกราฟไปเรื่อยๆนะครับดูสิครับว่าจุดตรงนี้มันแม่นไหมนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ยิ่งชัดครับเพราะเทรนแรงมากเห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ หรือจุดตรงนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ทะลุยี่สิบห้าเสร็จก็กลับตัวขึ้นเห็นไหมฮะเพื่อนๆทะลุยี่สิบห้าเสร็จก็กลับตัวขึ้นทะลุยี่สิบห้าเสร็จก็กลับตัวขึ้น อ่าเป็นจุดที่เราเข้าบาย นะครับวันนี้กราฟอย่างที่เราดูกันในคลิป สองคลิปแรกเนาะวันนี้เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับเพื่อนๆ นะครับเอาอีกจุดหนึ่งก็ได้นี่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยครับจุดตรงนี้เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วก็ขึ้นฮะพอแตะยี่สิบห้าเสร็จก็ขึ้นนะครับ เราก็สามารถทำกำไรได้นะครับ วันนี้ในสองคลิปแรกเรากำลังเทรดขาบายนะเพื่อนๆเนาะ นะครับขาบายเราต้องรอฮะรอให้กราฟ ให้กราฟลงมาจนถึงเส้น Bollinger Band เส้น Bollinger Band กราฟทะลุด้วย